UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด LINE ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมเนาะนิติคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ครับมาเปิดกาชา collabo นะครับ เอ๊ะไม่ใช่เปิดกาชาคริสต์มาสกันบ้างดีกว่านะครับ หลังจากที่ไลฟ์ครั้งล่าสุดแล้วเนี่ยเราค่อนข้างที่จะดวงดีมากๆนะครับ เปิดให้กับทั้งบ้านเนี่ยเรียกได้ว่าได้เอาได้เอาเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ เปิดใน ไอ ดี ของตัวเองนะครับ มันจะได้เอาได้เอาเหมือนทางบ้านหรือเปล่านั่นเองนะครับ รีลีกรอบนี้นะครับ ใครที่รอผมว่ารอน่าจะแบบรอจนตาแฉะนะครับ ตอนแรกผมก็รอเหมือนกันนะครับ ผมรอถึงประมาณตีสองนะครับ มันยังไม่รี ผมก็เลยนอนดีกว่านั่นเองนะครับ ผมตื่นเช้ามาประมาณแปดโมงเนี่ยครับ พี พี ก็ยังไม่รีอีกนะครับ แล้วก็มารีอีกทีนึงก็คือ สิบโมงเช้า โอ้โห วันอาทิตย์ สิบโมงเช้า เป็นการรีที่โคตรนานเลยนั่นเองนะครับ ผมก็เป็นสถิติใหม่ไปนั่นเองนะครับ อ่ะ จบ Master สามนะครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบ ruby นะครับ รวมของเก่าก็เป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นเองนะ ไป ไปสู้ตู้กาชากันดีกว่านะครับ สี่ร้อย ruby ครับ เปิดตู้คริสต์มาสสักสองรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เจ็ดดาว แปดดาวออกบ้างไหมนั่นเองนะครับผมเนาะ เปิดให้คนดูไปแล้วก็อยากจะร่วมอีเวนต์กับเขานะครับ มีส่วนร่วมนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอเปิดสักเล็กน้อยแล้วกันเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะเปิดคริสต์มาสนะครับ ปีหนึ่งประมาณ หกร้อย นะครับเนาะ แต่ด้วย งบประมาณในช่วงนี้ <laughs> งบประมาณในช่วงนี้แล้วก็เกียร์ของทีมผมเนี่ยค่อนข้างไปไกลแล้วเนาะ เกียร์คริสต์มาสเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องการเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็เปิดทิ้งๆไปนะครับ สี่ร้อย ruby นะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนั่นเองนะครับ มา จะออกเกียร์ดีๆบ้างไหมนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันเนาะ สี่ร้อย ruby ของผมนั่นเองนะครับ แหมเปิดให้คนดูพันสองพันคือแบบโอ้โหมากกระดิ่งออกเป็นสิบยี่สิบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไอ ดี ตัวเอง ไอ ดี หลักจะออกอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ไปคริสต์มาส คริสต์มาสไม่ออกนะครับ ปกติคริสต์มาสต้องออกชิ้นแรกๆดินะครับ ชิ้นนี้แน่นอน เฮ้ย ชิ้นที่สามคริสต์มาสยังไม่ออก แบบนี้ผมว่าแปลกๆแล้ว แปลกๆไหม แต่พอชิ้นนี้เป็นหกดาวไหม เฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะห้าดาวชิ้นสุดท้ายอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ห้าดาวชิ้นสุดท้ายจริงๆด้วย อย่าบอกนะสี่ร้อย ruby เราจะได้แค่แบบ สองสามชิ้น ห้าดาวอะไรประมาณนี้ เกมทำด้วยอะไรเนี่ย พอเปิดให้คนดูทำไมดวงดีจัง พอเปิดให้ตัวเองทำไมดูแบบ ทำไมมันดูแบบงอมจังเลย มันดูง่ายๆแปลกๆ ตืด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  ปิ๊ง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  เอาแล้วมะเจ็ดดาวหน่อยไหมสองร้อยสุดท้ายครับ กระดิ่งครับโอ้โหโคตรต่ำเลยเจ็ดเจ็ดกับสองนี่คือโคตรต่ำเลย หมดแล้วมั้งผมว่า อ่าเสื้อนะครับไฟชุดเจ็ดสิบสูงอยู่ คาถาหนึ่งชิ้นกระดิ่งอีกไหม หมดโอ้โหอ่ะตามนี้ได้กระดิ่งเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับผมเนาะแล้วก็ได้คาถามาอีกอ่ะโอเคถือว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างดีโหแต่กระดิ่งผมค่าโคตรน้อยเลยอะ กระดิ่งคือค่าน้อยมากอะน้อยสุดๆไปเลย เอาละมาอัพนิดนึงนะขออัพนิดนึงอัพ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 อ่ะช่วงนี้ยังมีไอตัว เอ็กซ์ พี เพิ่มอยู่เนาะนะครับก็จะอัพแบบได้เร็วกว่าเดิม ใครเปิดกาชาเกียร์ไปแล้วนะครับได้อะไรกันบ้างนะครับก็ลองมาคอมเมนต์มาขิงกันได้นะครับเฮ้ยพี่ผม สี่สิบ บี้ได้แปดดาวอะไรอย่างงี้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะนะครับของผมก็ สี่ร้อย รูบี้ก็ได้ประมาณนี้แหละเงียบ ไม่เหมือนที่คิดไว้เลยอ่ะนั่นคือแบบที่คิดไว้ก็คือแบบโอ้โห สี่ร้อย รูบี้นี่คือแบบออกสัก ห้าหก ชิ้นอะไรอย่างงี้แต่อันนี้คือได้มาไม่กี่ชิ้นเนาะอ่ะก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เฮ้ยเกียร์หมด ช่องหน้าเกียร์หมดเลยเหรอ <laughs> เกียร์ผมหมดเลยโอเคช่องกลางเมื่อกี้ก็ได้มาเป็นเสื้อหนึ่งอันใช่ไหม เสื้อ อ้าว อ้าวเสื้อเสื้อผมหายไปไหน อ้าวหายหาย หายหายไปแล้วอ๋อนี่โอเค ได้กระดิ่งไหม เอ้าเรา เราได้กระดิ่งอันเดียวเหรอ ได้กระดิ่งอันเดียวโอ้โหคุณพระ ได้สักสองอันก็ไม่ได้เนาะ อ่ะอัพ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 เข้าไปก็ประมาณยี่สิบไหมลดแร่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเกิน โหเรียกได้ว่าค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะโอ้ไม่ถึงด้วย เอาไปใช้อะไรเนี่ยลดแร่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมหลบ skill ได้แค่สี่สิบกว่าๆอีกไม่ถึงห้าสิบถ้าแบบหลบ skill ใช้ skill สักห้าสิบเนี่ยมันก็ยังพอแบบพอถูไถไปได้อันลดแร่ยังสิบห้าอีกโอ้โห งอมเลย <laughs> งอมจริงๆนะครับโอเคไปเล่น พี วี พี กันต่อแล้วกันนะครับผมเราเพื่อที่จะทำให้คลิปมันยาวขึ้น <laughs> คลิปมันสั้นเกินไปนะครับโอ้ผมนึกว่าจะได้แบบเจ็ดดาวสักชิ้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับหรือแบบให้มันเกรดเกรดดีๆหน่อยกลายเป็นว่าเงียบเงียบกิ๊บ <laughs> เงียบมากเลยนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเหมือนเราจะมีเลียวนาร์ด point อยู่ใช่ไหม ขอดูหน่อย อ่าเลียวนาร์ด point อ่ะขอกบ ultra แปดดาวสักสองตัวได้ไหม <laughs> กินโทกิผมมันจะได้เป็นแบบร่าง max สักทีนะครับผมต้องจะได้แบบ max เร็วๆกว่านี้ อ่ะมากบแปดดาวไม่ต้องก็ได้เพราะตอนนี้ไม่ต้องการแล้วนะครับอยากได้กบ ultra นะแปดดาวมา ultra เจ็ดดาวมาเจ็ดดาวโอ้โหสองตัวเหรอ โอ้โห อ่าหนึ่งตัว อีกตัวไหม อีกโอ้โห ขยันออกเจ็ดดาวมากอ่ะแปดดาวหนึ่งนะครับแล้วก็ ultra หนึ่งอ่ะถือโอเคนะครับสองตัว ก็เอาไว้อัพกินโทกิอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็ไปอัพกินโทกิได้นั่นเอง ก็ยังไม่ max นะครับผมก็พยายามอยู่ผมพยายามให้แบบ max ภายในเดือนนี้ภายในก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเพราะว่าผมก็จะอัพขึ้นเป็นเก้าดาวแล้วก็จะเอากบ hyper นั่นเองนะครับผมเนาะมันก็เลยแบบต้องรีบหาหน่อยนะครับสำหรับกบ ultra มาปั้นกินโทกิ ตอนนี้เป็นบวกสิบสี่อีกหกตัว โอ้เยอะนะ อีกหกตัวผมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับกินกินโทกิ อือหือ วัตถุดิบเราพอไหมเนี่ยขึ้นเก้าดาว เราจะได้กบ ultra ไอ้กบ hyper โอเควัตถุดิบน่าจะพอเราต้องพยายามเราพยายามหาเนาะไป ไปกันต่อเราเล่น พี วี พี กันสักนิดหน่อยละกันนะครับหลัง relic เนาะช่วงนี้ก็จะตึงๆหน่อยเฮ้ย สามทหารเสือเหรอบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่มืดเนี่ยนะครับถ้าไม่บอสมืดก็ต้องเป็นตัวนี้แหละนะครับซึ่งผมก็เคยเดาไว้แล้วว่าคือถ้าเกมเขาอยากแบบ อยากขายเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเอาบอสมืดมาแน่ๆเฮ้ยเอลลี่ด้วยเหรอแต่ถ้าแบบเขาอยากจะ กวนผู้เล่นนะครับอยากจะไม่ได้กำไรเนี่ยเขาก็ต้องเอาสามทหารเสือมาขายแน่นอนนะครับตัวบินใหม่ครับมาลองดูซิผมไม่ลองใช้ตัวกันบินเลยแล้วกันนะครับผมมีไมกี้อยู่นะครับไมกี้มีพลีชีพสองอยู่เนาะเพราะฉะนั้นผมก็จะลองใช้เป็นแบบ อ่าไม่ใช้อะไรนะไม่ใช้ตัวกันบินแล้วกันมาดูซิว่าเล่นได้ไหม เราไม่ใช้กันบินเลยนะครับ โอ้โห โหกินกินโทกิโคตรแข็งเลย อ๋อโอ้โหแช่ไว้ก่อนครับ โอ้กินโทกิเขาแข็งมาก ตัวบินว่ายังไงตัวบินมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่ น่ารักอยู่นะ <laughs> เออถ้าดูดีๆมันก็น่ารักอยู่นะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันก็แบบ เออมันน่ารักดีอ่ะเออมันเป็นธีมคริสต์มาสไงนะครับแต่ว่าในเรื่องของการตีป้อมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เรื่องหรือเปล่าเอามาลองดูกันครับอันนี้ hyper max เนาะเฮ้ยเก้าดาวดิตัวนี้ใช่ไหม เอามาดู damage ตีป้อมตีตีแตกเปล่า ตีมา ตีลดทีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันตีป้อมลดประมาณทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลำนำติดไหม skill ลำนำติดไกลทองอยู่นะอืม โอเคทำนองนี้ ก็ได้อยู่นะตัวบินตัวนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่า คือถ้าแบบมีอ่ามีถ้าไม่มีแบบพวกตัวยื้อผมว่าก็อาจจะเล่นยากอยู่นะครับแบบพวกโคนี่สาวงามอะไรเงี้ยนะครับผมว่าน่าจะยากอยู่ถ้าถ้าเล่นแบบนั้น ขอดูเกียร์ขอดูความสามารถหน่อยเผื่อใครอยากจะไปเล่นตามนะครับตัวเอลลี่คือมันเป็นตัวที่เฉยๆอ่ะถ้าผมใส่กันบินเมื่อกี้ยังไงผมก็ชนะอันนี้คือผมแบบลองเล่นแบบไม่มีกันบินนั่นเองอ๋อเขามี มีไมกี้นะครับมีไมกี้ตัวหนึ่งมีไทจิโอเคมีนี่สายพลังเข้าเข้าหลายตัวหน่อยเนาะ โอเคนี่ตามนี้ครับถ้าใครอยากจะลองเล่นดูนะครับผมแล้วก็ลองเล่นได้ครับเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับไหวพริบเนาะเป็นล่มเป็นโล่แล้วก็เป็นสร้อยนะครับอ่ะถ้าใครอยากจะลองจับมาเล่นดูนะครับก็ไม่ห้ามเหมือนกันนะครับมันก็มีจุดที่น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ผมก็แนะนำว่าถ้าแบบมีกบอยู่ชุดเดียวอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องปั้นก็ได้เพราะว่าตัวบินตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรนะครับผมเนาะมันไม่ค่อยมีอะไรแถมตีป้อมเนี่ยก็ไม่ได้แบบฮวบฮาบขนาดนั้นนะครับผมเนาะอย่างเมื่อกี้ในร่างเก้าดาวก็เห็นกันอยู่ตีลดทีละสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าผมใช้ตัวการบินเนี่ยมันก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมประมาณนี้ และทำไมเกมคือหมุนขนาดนี้ เกมเพิ่งเปิดอันนี้คือผมอัดคลิปประมาณแบบสิบโมงนิดๆของวันอาทิตย์เลยเนาะมันก็เลยจะแบบหน่วงๆหน่อยคนก็น่าจะเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ เอาลองเล่นทีมนี้ดูเราเจอสล็อตครับสล็อตเก้าดาวใส่แซ่ด้วยนะครับมาดูกัน ไปเลย โบบาโบบาโบบา โบบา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  ยังไงสิ โหโดนเพิ่มได้หนึ่งพันของคังุระเหรอใช่ไหม เหมือนจะเป็นคังุระนะผมว่า อุ้ยติดพีชีพไม่ใช่พีชีพติดรัดแอคแท็กกันตึมเลย เดี๋ยวผมรอให้กินโทกิผม max ก่อนเก้าดาวก่อนเนาะแล้วผมก็จะเปลี่ยนตำแหน่งกับไมกี้ตอนนี้ผมก็เลยใช้ไมกี้น้ำไปก่อนนะครับไมกี้น้ำให้มาคอยกระโดดรวบไว้ก่อนนั่นเองนะครับมาป่วนไว้ก่อนเนาะ ทีมเรามีบอสมืดครับยังไงแล้วก็ชนะ หรือเปล่าวะ <laughs> มีบอสมืดก็ไม่ได้แปลว่าชนะนะถ้าเกมมันโหดถ้าบอทมันโหดจริงก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ชวบชนะเปล่าชนะเปล่า เออชนะได้อยู่เฮลไฟมาแล้ว โหถึกจังตัวอะไรเนี่ย ป้อมแตกโอเคตามนี้ ก็ยังมาถือทีมยังสมดุลอยู่นะทีมสมอยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับมีใครเอาเอลลี่มาเล่นอีกไหมอืมอยากอยากลองสู้กับกับกับเอลลี่อีก มีใครเอาเอาเอลลี่มาเล่นอีกไหมขอดูหน่อยสิ ไม่มีอ่ะอันนี้เป็นโคนี่ไม่ใช่โคนี่อ่าโคนี่อลิสเออใช่ถูกต้อง ขอเจออลิสหน่อยมาอลิสเห็นบางคนบอกว่ามันป่วนดีเหมือนกันนะพี่นะครับมันลำนำติดสองตัวพร้อมกันอะไรเงี้ยนะครับถ้าแบบใส่โดนแน่นอนไปเนี่ยนะครับมันก็จะแบบ โดนดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะแต่ก็ในความคิดผมมันก็แบบมันก็ไม่ไม่เด็ดขนาดนั้นอะไรงี้ป่ะ ลองเล่นลองเล่นทีมนี้ดูครับป่ะอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับก่อนที่จะจากลากันในคลิปนี้แล้วกันนะ ปึ๊บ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 โอ้โหกดไม่ทันบอทเมื่อกี้บอทมันอัพแรกให้ผมไปแล้วหนึ่งทีตึงเลยผมทีนี้ อาจจะดูแหลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าผมเล่น iPad นะครับผมส่งภาพขึ้นคอมมันก็เลยจะแบบจะแหลกๆหน่อยนะครับแต่ก็พอเล่นได้พอดูได้นะครับ เฮ้ย no item เลยเหรอ เฮ้ย โหดโหดไปปะเนี่ย เราใช้อมตะอันเดียวเองเราชนะเลยเหรอ แหมทีมค่อนข้างสมดุลเลยทีเดียวเชียวจ้ะ ปั๊บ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 ป้อมแตกแหกที่เรียบร้อยนะครับเฮ้ยทีมเราทำไมรู้สึกโหดจังเลย ปกติเวลาแบบรีลีกใหม่ๆแบบนี้ผมจะสู้ใครไม่ค่อยได้นะเพราะว่าแบบมันเป็นคนระดับแบบมาสามต้นๆเนี่ยมารวมกันมันก็เลยแบบมันก็จะหนักหน่วงหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็อืมชนะได้แปลกๆเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาปรับอะไรหรือเปล่านะครับปิดอ่าปิดลีกเนี่ยไปนานเลยข้ามวันข้ามคืนเลยนั่นเองนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ถ้าใครเห็นบั๊กอะไรนะครับหรือว่าเขา nerf อะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสี่ร้อย ruby กับคริสต์มาสก็ก็ได้ประมาณนั้นแหละ <laughs> เจ็ดดาวไม่ออกครับได้ห้าดาวหกดาวเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นแบบอีเวนต์สนุกๆไปนะครับเอา ruby ไปแบบทิ้งๆขว้างๆกับคริสต์มาสเนาะเผื่อได้ของดีนะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมหน่อยจ้ะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย